ลอตตี้น่ะเป็นสาวที่ประสบความสำเร็จแล้วก็รวย ชุดของเธอน่ะราคา7 หลัก ถุงเท้าก็ยังประดับไปด้วยเพชรเลย ส่วนผมก็จะประดับไปด้วยทองแน่นอนอยู่แล้ว โอ้โห ทองเยอะจังเลย สร้อยของเราก็จะทำมาจากโซ่ทอง ลอตตี้เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเงิน เพราะว่าเธอสามารถทำอะไรก็ได้
อือหือ
ที่รักจ้าพ่อมาแล้ว โอ้ไม่จริงนะมีความสุขจังเลย นี่คุณเมื่อยหลังหรือเปล่าเอาหมอนใส่เข้าไปหน่อยนะ
คือฉันหิวน้ำนะคะ
โอ้ได้เลยจ้ะ ลองดูนะ
ขอบใจ ฉันอยากจะพักผ่อนแล้ว
อ๋อได้จ้ะตัวเองกำลังท้องอยู่พักผ่อนเยอะๆนะเดี๋ยวผมไปรอข้างนอกนะจ๊ะ
<laughs> ดีจังเลย เราจะนำตะกร้าเปล่ามา แล้วก็ใส่ล้อ จากนั้นก็ใส่แผ่นกระดาษเข้าไป แล้วก็ใส่ลวดนะ จากนั้นก็ใส่กระเป๋าข้างๆ แล้วก็ที่จับ รถเข็นเนี่ยเหมือนกำลังจะเสียแล้วล่ะ
อือหือ
เฮ้ยอาหารไม่อร่อยเลย อยากจะกินอะไรหวานๆจัง อ่ะไปหาซื้ออะไรดีกว่า ชอเงินไม่ค่อยมีซะด้วยสิ โอเค งั้นไปหาเอาดาบหน้าแล้วกัน
จะรับอะไรดีครับผลไม้ที่เนี่ยหวานฉ่ำเลยนะ
ว้าว ทำไมถึงแพงขนาดนี้ล่ะคะ
แม้แต่ว่ามันหวานจับใจจริงๆนะ
แล้วแตงโมลูกเท่าไหร่
อีกครึ่งหนึ่งมันน่าจะเน่าไปแล้วแต่อีกครึ่งหนึ่งคงจะดีอยู่นะ
เอาอันนี้แล้วกันค่ะ
ขอบคุณครับ
ที่จับติดไปแล้ว ถ้าสีทองก็ดูไฮโซขึ้นเลย ดินเนอร์พร้อมแล้วค่ะ ลอตตี้กำลังพักผ่อนแล้วก็เล่นแท็บเล็ตของเธออยู่ เอ้าแท็บเล็ตหล่นแล้วท้องใหญ่แบบนี้จะเก็บได้ยังไงกันล่ะเนี่ย อ๋อคุณคนรับใช้มาแล้วเหรอช่วยฉันหน่อยได้ไหมคะ
แท็บเล็ตได้แล้วครับ
ขอบใจนะจ๊ะเขาเออรีโมทตกอีกแล้ว ตกอีกแล้วคุณพ่อบ้านมาเก็บเร็ว <laughs> คุณพ่อบ้านฉันผอม เพราะว่าฉันเรียกใช้งานตลอดเวลาไง ฉันน่ะชอบแตงโมมากๆเลย กินทั้งลูกเลยก็ยังได้นะ ฮะ <laughs> พุงใหญ่เหมือนคนท้องเลย <laughs> งั้นก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อย ตรงแถบก็จะมีรอยขาด คริสตี้เนี่ยใส่ชุดนี้มาเป็นเวลานานแล้ว มันก็เลยขาดหลุดลุ่ยไปหมดเลย แถมเสื้อผ้าก็ยังเลอะเทอะอะ ใส่ถุงเท้าเลย โอ้ซักซะบ้างนะ รองเท้าที่ทำมาจากเชือกก็ยังดีกว่าไม่มีนะ ในที่สุดก็ได้มาแล้วแตงโม อร่อยจังเลย รู้สึกจะกินเยอะเกินไป ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าท้องก็จะยุบแล้วล่ะ แล้วคริสตี้ก็หลับฝันดี แต่แล้วเรื่องสุดเซอร์ไพรส์ก็เกิดขึ้น เพราะว่าเธอตื่นมาพร้อมกับท้องโตๆ <laughs> ก็แง่ล่ะ แตงโมต้อง3 ลูกนะ เราจะทำโดนัทจากดินเบา เข้าเตาอบเลย เย้ พร้อมแล้วเหรอ เอาออกมาเลยนะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลแล้วก็ sprinkles เป็นคนรวยก็ต้องกินของดีๆ ลอตตี้มีเงินเยอะจนเกินไป จะทำยังไงกับเงินพวกนี้ดีนะ งั้นฉันต้องทำความสะอาดซะหน่อย นี่คุณคนรับใช้ ช่วยเก็บกวาดตรงนี้ให้ทีนะ มันทั้งร้อนแล้วก็หิว คนรับใช้ช่วยพัดให้ฉันหน่อยนะ คุณพ่อบ้านเอาขนมให้ฉันด้วยสิ อิ๊วฉันไม่ชอบเลย ลองหยอดซอสมะเขือเทศดูไหมคะ อร่อยดีนะ ฉันชอบจังเลย <laughs> เอ้ยอิ่มจังเลย
ดีนะที่ไม่บ่นไปมากกว่านี้
เพชรปลอมเนี่ยจะกลายเป็นไฟฉายแล้วก็ปุ่ม จากนั้นก็ใส่ที่จับมาดูกันสิว่าเราจะใช้ไฟฉายทำอะไร คุณหมอคะฉันรู้สึกแปลกๆ
งั้นขออัลตราซาวด์หน่อยดีกว่า
เท่าไหร่อะคะ คือฉันมีเงินแค่20 บาทเอง
อ๋องั้นก็
อ๋อมีวิธีอัลตราซาวด์ด้วยไฟฉายด้วยเหรอ
พุงของคุณมีรูปเป็นวงรีเหมือนกับแตงโมเลยล่ะครับสงสัยจะเป็นแตงโมน่ะคงจะไม่ใช่อย่างอื่นหรอก
มาย่อขนาดลูกโป่งกัน แล้วก็ใส่ glitter ลงไป จากนั้นก็ตกแต่งลูกโป่งด้วยสีแล้วก็ glitter เขียนว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย ตื่นเต้นจัง คุณสามีเนี่ยตื่นเต้นมากอยากจะได้ลูกแล้ว เขาก็เลยจัดงานปาร์ตี้ต้อนรับเด็กน้อย
โอเคตรงนี้น่าจะได้นะใช่พร้อมแล้วที่รักห้ามแอบดูเชียวนะอีกก้าวหนึ่งโอเคลืมตาได้
ว้าว นี่ไปแอบทำตั้งแต่ตอนไหนกันล่ะเนี่ย งั้นก็แทงลูกโป่งให้แตกเลย เอาล่ะ จะเป็นเพศไหนกันนะ ว้าว มีทองเต็มไปหมดเลย จากนั้นก็มีโพยเล็กๆหล่นลงมา เขียนว่าอะไรอะเย้ เป็นเด็กผู้หญิงล่ะ ผ้านี้แหละใช้ได้เลย ว้าว มีเยอะจังเลย เราชอบสีน้ำเงิน อ่ะฮะ เกือบจะเสร็จแล้วล่ะ แล้วก็ใส่เมล็ดกาแฟ แล้วก็วาดรูปเมล็ดกาแฟลงไป เอ้ย ฉันรู้สึกเจ็บหลังจังเลยเฮ้ยท้องฉันเนี่ยใหญ่ไม่ยุบสักที คงจะต้องหาอะไรสักอย่างแล้วสิ ตอนนั้นเองคุณบาริสต้ากำลังโยนเมล็ดกาแฟที่ใช้แล้วทิ้งไป มีอะไรเหรอคะ นี่คุณฉันขอถุงนั้นได้มะ อ๋อได้สิ แล้วคริสตี้ก็กลับมาถึงบ้าน เธอเทเมล็ดกาแฟลงไปบนโต๊ะ เย้ แบบนี้ก็ได้กินกาแฟแล้ว โอ้ฟางข้าวอยู่ตรงนี้นี่เอง ใส่เข้าไปในถุงเลย หมอนจ๋าช่วยฉันหน่อย สบายจังเลย เราจะวาดให้เป็นรูปสัญลักษณ์ดอลลาร์แล้วก็ตัดออก ยัดไส้เข้าไปเลย ว้าว เป็นหมอนสำหรับคุณแม่ที่ดีมากเลย ฉันนอนไม่หลับอีกแล้ว ท้องใหญ่แบบนี้นอนไม่สะดวกเลย ชาลี
อะไรจะได้รักอะไรอ่ะ
คือฉันนอนไม่หลับนะสิพุงฉันโต
โอ้โอ้โอ้อย่าร้องไปเลยใช้น้ำตาด้วยเงินก่อนนะ
เงินแก้ปัญหาได้ทุกอย่างจริงๆ
ใช่แล้วจ้าเขา ครับท่านคุณผู้หญิงลอตตี้ต้องการอะไรครับอ๋อใช่คือมีหมอนอะไรที่ลอตตี้สามารถใช้ได้ไหมอ๋อได้ครับเดี๋ยวผมกลับมา
แต่คุณพ่อบ้านเนี่ยไม่เข้าใจหรอกนะว่าจินตนาการของคนรวยเนี่ยเป็นแบบไหน นี่นายไม่ได้เรื่องเอาซะเลยไปหามาใหม่นะ ว้าว perfect เลย หมอนนี่แหละใช่เลย ฝันดีนะลาตี้ เป๊ปซี่กลายเป็นกระป๋องเล็กโปรตีนขาดไม่ได้เชียว ทีนี้อาหารกระป๋องของเราก็มีปลาเต็มไปหมดเลยติดโลโก้แล้วก็ปิดฝา คริสตี้น่ะสงสัยว่าตัวเองท้องหรือเปล่า เอ๊ะแล้วคนท้องเขากินอะไรกันน่ะ โอ้คุณแม่คนนี้เหมาของซะหมดเลยเหลือแค่อันเดียวซะด้วยสิปลากระป๋อง นี่เธออย่ามาแย่งฉันนะของฉันต่างหากไม่ของฉันไม่ของฉันต่างหากล่ะ เย้ได้ปลากระป๋องมาแล้ว เฮ้ยไปซื้อที่ร้านอื่นก็ได้ แบบนี้ต้องกินเพิ่มสารอาหารซะแล้วสิ อร่อยจังเลยปลากระป๋องบ้าอะไรอร่อยขนาดนี้ เพื่อนๆชอบวิดีโอของเราไหมงั้นกดไลค์ด้วยนะแล้วกด subscribe ที่ช่อง LaLilu มาติดตามเรื่องราวสนุกๆกันใหม่นะ